กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการสะพานสายรุ้งกันค่ะ จากช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงจุดเริ่มต้นในการสร้างบ้านสองภาษาให้กับลูกของคุณบิ๊กกันไปแล้วนะคะ และจุดเริ่มต้นนี้เองก็นำมาซึ่งการต่อยอดเป็นแนวความคิดเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ขึ้นมา เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวคิดเด็กสองภาษาได้มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภาษาอังกฤษร่วมกันค่ะส่วนหลักการของแนวคิดเด็กสองภาษา รวมถึงคุณพ่อคุณแม่จะเริ่มสร้างบ้านสองภาษาได้อย่างไรนั้น เราไปฟังคุณบิ๊กกันเลยดีกว่าค่ะ
หลักของแนวคิดเด็กสองภาษาก็คือให้ใช้ภาษาที่สองเช่นภาษาอังกฤษ ที่บ้าน
อืมฮึ
แล้วให้เด็กเรียนเรียนรู้สิ่งนี้จากการใช้ คุณไม่ต้องไปสอนอะไรมากเด็กก็มีความคุ้นเคย ว่าได้ยินการพูดแบบนี้เลยนะ ในสถานการณ์แบบนี้
คุณบอกว่าไม่จำเป็นพ่อแม่ที่จะสอนอีกภาษาหนึ่งเนี่ยนะ ไม่จำเป็นที่ต้องรู้ภาษาสมมุติภาษาอังกฤษกันนะเป็นที่ต้องรู้ภาษาอังกฤษดีแล้วเราจะเริ่มยังไง
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมตอบได้แบบง่ายมากเลยนะครับคือ อย่าดูถูกความเป็นมนุษย์ แค่นี้เอง มนุษย์มีศักยภาพในการเรียนรู้ เป็นน้อยในวันนี้หรือไม่เป็นเลยก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่เป็น ถ้าเขามีเป้าหมายคือเพื่อลูก เขาก็เริ่มเอาละสนใจแนวคิดศึกษานั่งอ่านหนังสือ หรือบางคนสะดวกมานั่งฟังหนังสือเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ซึ่งผมทำออกมาหกเล่มอย่างเล่มแรกนี่ครับเล่มแรก
หนังสืออะไร อืมอืม ฮะ
ก็เป็นหนังสือที่รวบรวมประสบการณ์ของผมว่าผมเริ่มต้นยังไง แล้วสิ่งที่ผมคิดมันเป็นวิทยาศาสตร์ยังไง นะครับพอ
เอาง่ายๆสิสรุปเริ่มต้นยังไงสั้นๆไม่ต้องมากแล้วทำไมจึงเป็นวิทยาศาสตร์
โอเค โอเค ถ้าเป็นประโยคเดียวเลยนะครับ คือเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราเรียนแต่ไม่ได้ใช้
ใช่แน่นอน
หลักของผมเนี่ย ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียน ผมถามหลายคนที่มาเข้าเวิร์กช็อปนะครับ คนที่พูดภาษาถิ่นได้เช่นอีสาน ภาคใต้ภาษาใต้นะครับหรือภาษาเหนือผมถามว่าเขาเรียนรู้ภาษาการพูดของเขาเนี่ยที่ไหนเขาบอกก็ที่บ้าน สมมติภาษาอีสาน ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยคุณเรียนหลักภาษาอีสานมาก่อนไหมผมไม่เคยแล้วคุณเรียนยังไงอ้าวก็พูดที่บ้านแล้วไปโรงเรียนทำไง ก็พูดภาษากลาง
ภาษาไทยกลางเนี่ย
ภาษาไทยกลาง
แสดงว่าเขารู้สองภาษาเลย
เขารู้สองเขาเนี่ยเป็นเด็กสองภาษาโดยที่ไม่ต้องเรียนเลยแต่เขาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
แค่นั้นเองผมถามตามถามต่อว่าเวลาคุณพูดภาษาถิ่นเนี่ยเช่นภาษาอีสานคุณมั่นใจไหมมั่นใจมั่นใจมากใครพูดผิดรู้ไหมรู้อ่ะถัดกันมาภาษาอังกฤษคุณเรียนกี่ปีส่วนใหญ่ตอบสิบสองปีคือป หนึ่งถึงป หก ม หนึ่งถึงม หก เรียนแบบจริงจังนะเพราะต้องสอบ มั่นใจไหมไม่มั่นใจเลยเนี่ย
แถมแถมยังจะสอบตกอีก
มัน สอบตกอีก <laughs> ตั้งใจเรียนสุดๆพูดไม่ได้เพราะเขาเรียนแล้วเขาไม่เคยใช้เป้าหมายเขามีอย่างเดียวคือสอบให้ได้
อืม ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นด้วยประโยคอะไรภาษาอังกฤษ
โอ้ยหลากหลายหลากหลายตั้งแต่เรียกชื่อก่อนคำนามก่อนว่านี่เรียกว่าอย่างไรตามมาด้วยวลีสั้นๆ
คำอะไร อ๋อเรียกชื่อก่อน
เป็นกริยายกตัวอย่างเช่นอาจเราจะเรียนรู้คำง่ายๆ drink ดื่ม สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำอาจสมมติดื่มน้ำผลไม้ drink juice เนี่ยเขาก็เขาก็พยายามผสานสิ่งที่เขาเห็นก็คือการที่พ่อแม่ หยิบแก้วน้ำขึ้นมาแล้วก็ดื่มแล้วเขาก็จำเสียงที่ได้ยินเอาไว้
อยู่เดิม drink
เขาไม่ต้องใช้อะไรมากเขาจำเป็นภาพวิดีโอนี่ครับ
รับรู้
ส่วนเราเรียนในโรงเรียนเป็นอีกแบบหนึ่งคือนั่งท่อง แปล แล้วไปทำข้อสอบ
แล้วไปนึกถึงไวยากรณ์
ถูกเทคนี่จะต้องด้วยตามด้วยนามประเภทไหนกฎเกณฑ์คืออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่อันไหนตามด้วย verb เติม ing อันไหนตามด้วย
อืม
verb ไม่เติม ing ซึ่งฝรั่งเขาไม่ได้เรียนแบบนี้ เขาใช้และเขาจำได้ทีนี้การเปลี่ยนพ่อแม่ให้รู้ภาษาอังกฤษ กับการเปลี่ยนครูภาษาอังกฤษ ให้มีความรู้สึกแบบพ่อแม่อันไหนง่ายอันไหนยากกว่ากัน ผมเลือกพ่อแม่ พ่อแม่ด้วยความรักความมุ่งมั่นมีเวลา
มีอยู่แล้ว
เปลี่ยนให้เขาเข้าใจวิธีการสอนเปลี่ยนให้เขาเข้าใจการใช้ภาษาอังกฤษ
เท่านั้นเอง
แล้วถ้ามองในแง่บวกนะคือได้สองอย่าง
อืม
ลูกได้ ตัวเขาได้
อืม
มีพ่อแม่จำนวนมากในหมู่บ้านเด็กสองภาษานะซึ่งหลังจากสอนลูกไปหลายปีเนี่ยตัวเขาพูดภาษาอังกฤษได้ ดีขึ้น
โดยเดิมนี่พูดไม่ได้เลย
ไม่ได้
พูดง่ายวิธีการก็คือเรียนไปพร้อมๆกับลูก
ถูกต้องอย่าอาย
เริ่มจากคำ
คำวลี
คำ วลีกริยา
ประโยค ประโยค
ฮะ
สามอย่างง่ายๆ
ฮะ
แล้วใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้ารู้น้อยเริ่มที่บ้านกำหนดพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมา
เออพื้นที่ปลอดภัยนี่ผมสนใจเพราะอ่านแล้วว่า
ครับ
เราที่เราเคอะเขินกันที่ไม่กล้าพูดอ่ะเรารู้สึกไม่ปลอดภัย
ถูกต้อง
มีคนคอยจับผิด
ใช่
คอยระแวงว่าเฮ้ยเราพูดผิดเราจะอายอธิบายคำว่าพื้นที่ปลอดภัย
ผมก็ถามว่าคุณมั่นใจแค่ไหนในแง่ของการใช้ภาษาอังกฤษสมมุติว่าอ๋อรู้ประมาณแค่สิบคำเองใช้ได้สิบประโยค
ฮะ ครับ ฮะ
นี่แหละคือพื้นที่ปลอดภัยของคุณคุณก็เริ่มแค่นี้
แค่สิบสิบคำสิบประโยค
ทำให้มัน สิบสิบตรงนี้คือพื้นที่ปลอดภัย นอกพื้นที่ปลอดภัยทำไงคุณก็พูดภาษาไทยสิ ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างแล้วคุณทำแล้วคุณรู้สึกดีลูกได้ คุณอยากขยายไหมก็เพิ่มอีก
แล้วคุณคุณก็รู้สึกดีด้วย
ถูกต้อง
ว่าคุณพูดได้
ใช่
เอ๊ะแต่ก่อนเราไม่เคยคิดจะพูดคำภาษาอังกฤษออกมาเลยเพราะอาย
ถูกต้องฮะอันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดไป
อืม
แล้วคุณรู้สึกดีกับมันในการฝึกภาษาที่สองคุณก็เพิ่มพื้นที่ออกไปจากเมื่อกี้สิบคำ
อืม
เริ่มอีกสิบคำเริ่มอีกยี่สิบเริ่มอีกร้อยแล้วเอามาต่อกันคุณก็จะมีพื้นที่ปลอดภัยที่กว้างขึ้นแล้วคุณรู้สึกดีกับมันอย่าโทษตัวเองถ้าคุณคุยแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ นี่คือสิ่งที่บอก
คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งสิ่งที่แนวความคิดเด็กสองภาษาให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนั่นก็คือ คุณภาพการออกเสียงของเด็กๆนั่นเองค่ะ ซึ่งทางหมู่บ้านเด็กสองภาษาก็ได้มีการจัดอบรมที่ชื่อว่าการอบรมโฟนิกและการออกเสียงขึ้นมา เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มาร่วมกันทำความเข้าใจพื้นฐานของระบบการออกเสียงภาษาอังกฤษกันค่ะ และวันนี้ทางรายการสะพานสายรุ้งก็ได้นำภาพการจัดอบรมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
คือวันนี้เป็นผมจะเรียกว่าเวิร์กช็อป phonics และการออกเสียงนะครับเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่สองที่ผมพยายามจะชักชวนพ่อแม่ว่าคนที่สนใจสอนลูกตามแนวคิดเด็กสองภาษาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แนวคิดเด็กสองภาษาเน้นมากก็คือคุณภาพการออกเสียงของเด็ก ซึ่งตัวพ่อแม่เป็นผู้สอนจะต้องเข้าใจระบบการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ดีแล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนไทยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาแล้วไม่เข้าใจในเรื่องการออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วกลายเป็นความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องทำให้เราออกเสียงภาษาอังกฤษได้ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเวิร์กช็อปในวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปค้นหาสิ่งที่เป็นความเชื่อดั้งเดิมของการออกเสียงภาษาอังกฤษซึ่งไม่ใช่ไปเทียบกับความจริงแล้วก็ให้ทุกคนรู้พอรู้แล้วเนี่ยพ่อแม่สามารถที่จะดูแลการออกเสียงของตัวเองได้ซึ่งท้ายสุดก็จะเอาหลักเนี้ยไปสอนลูกต่อก็จะได้ผลผลิตซึ่งเป็นเด็กสองภาษาที่มีคุณภาพในการพูดภาษาอังกฤษที่ดีครับ
หลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศงานอบรมการออกเสียงภาษาอังกฤษของคุณบิ๊กกันไปแล้วนะคะ เราก็ได้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมในงานอบรมครั้งนี้กันค่ะว่า หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ได้อบรมกันไปแล้ว พวกเขาจะได้ความรู้ความเข้าใจอะไรกันบ้าง
วันนี้สิ่งที่ได้กลับไปก็น่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้อะค่ะ สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันถูกมันมันไม่ถูกต้องเออแล้วก็สิ่งที่เราจะเอาไปสอนลูกหรือว่าสอนลูกไปแล้วบางอย่างมันก็ผิด แล้วก็เราก็ต้องเอาตรงเนี้ยกลับไปแก้ไขกับความรู้หรือข้อมูลใหม่ๆที่เราได้มาในวันนี้
อืม
ค่ะ
อ๋อก็คล้ายๆกันค่ะแต่จะเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือว่าบางอย่างเนี่ยแบบเราคิดว่าที่เราทำไปเนี่ยมันหวังผลว่าจะต้องได้กลับมาทันทีเนี่ยพูดกลับไปปุ๊บเห็นอยากอยากให้ลูกกลับตอบกลับมาทันทีเนี่ยก็อยากอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปหวังผลขนาดนั้นให้ทำไปเรื่อยๆใช้ความถี่อย่างที่คุณบิ๊กบอก
จริงๆได้เยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้ภาษาอังกฤษที่เราใช้พูดอยู่ทุกวันที่เราได้ยินมาทุกวันเนี่ย มันคือไม่ถูกเลย มันแทบจะไม่มีคำไหนที่เราเอามาใช้ได้จริงๆเลย
ส่วนการที่จะนำมาใช้กับครอบครัวก็จะนำมา ประยุกต์ใช้ให้ให้ให้เหมาะกับสภาพของเด็กในบางคนอาจจะช้าหรือเร็วต่างกันไม่เป็นไร แต่ว่าเรื่องของหลักการหรือแรงต่างที่คุณบิ๊กเขาแนะนำเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเป็น mindset ที่ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดย ก็จังอาศัยความเคยชิน หรือใช้สัญชาตญาณของของของการรับรู้ของเด็ก ซึ่งเปิดกว้างตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็จะค่อยๆทำให้ชินทำให้บ่อย จนกระทั่งคุ้นเคย จนกระทั่งขัดเกลาไปสู่สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ
คือคนที่สนใจนะครับในการสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษาอย่างมีคุณภาพเนี่ยอันดับแรกผมอยากให้ศึกษาแนวคิดการสอน ให้ลึกที่สุดนะครับเพราะจะได้สอนอย่างแม่นยำในเวลาและทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด แล้วก็ในเรื่องของการออกเสียงเนี่ยจริงๆถ้ามีโอกาสมาเข้าเวิร์กช็อปได้ก็จะดีเพราะหนึ่งวันจบจะได้รู้หลักการทั้งหมดแต่ถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยสามารถอ่านจากหนังสือได้ แล้วก็หรือการใช้สื่ออื่นๆเช่นอินเทอร์เน็ตหรือ ดี วี ดี ที่เป็นอาจจะเป็นคนอื่นสอนก็ได้นะครับให้ไปจับหลักที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักในเรื่องของการออกเสียงเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะไรคือจุดที่จะต้องทำความเข้าใจอะไรคือสิ่งที่ต้องการเน้นอะไรคือสิ่งที่ต้องไปฝึกต่อนะครับก็ฝากไว้ให้กับพ่อแม่ทุกคนที่สนใจเรื่องการสอนลูกเป็นเด็กสองภาษาให้เน้นเรื่องนี้มากๆครับ
ขอไข่ Compass compass ใครคิดว่าคำนี้ออกเสียงว่า compass
หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานจัดอบรมโฟนิกและการออกเสียงของคุณบิ๊กกันไปแล้ว เราก็ถึงเวลากลับมาพูดคุยกันต่อกับคุณบิ๊กกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วว่า ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษให้ดูหนังฝรั่งบ่อยๆ ก็จะเก่งขึ้นเอง ซึ่งคุณบิ๊กก็ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ไว้แล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
ทีนี้จะกลับมาเรื่องนี้ หนัง หนังต่างประเทศจะมีความเกี่ยวข้องกับการเรียนสองภาษานี่ไหม
ผมเป็นแนวคิดที่ไม่ได้ให้น้ำหนักมากกับเรื่องหนัง มีคนสอนภาษาอังกฤษจำนวนมากบอกให้ดูหนังเยอะๆใช่ไหมครับ
อ้าว
ผมก็ถามง่ายๆว่า เอ๊ะ คนไทยดูหนังฮอลลีวูดไม่น้อยนะ ดูตลอด พูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นไหม มันฟังอย่างเดียวไง แล้วมันก็เร็วมันก็ผ่านไป
ไม่ฟังก็ไม่ได้ฟังด้วยเพราะมันมี
ดูซับไตเติล
<laughs> ซับไตเติล
ผมไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนี้มากผมให้น้ำหนักที่เป็นรายการก็ได้
ครับ
ถ้าในการฝึกสั้นๆ ซ้ำๆเก็บเกี่ยวได้ อันนี้
อืมแสดงว่าสิ่งที่สอนมาคุณบิ๊กสอนมาเนี่ยสุดท้ายเด็กก็สามารถฟัง หนังต่างประเทศได้รู้เรื่อง
ครับ
ที่เป็นคลิปง่ายๆภาษาศัพท์เสิบไม่มากเท่าไหร่
ได้ได้หมดเลยครับ ได้หมด
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะระบบการเรียนการสอนในโรงเรียนโดยเฉพาะเรื่องสองภาษาซึ่งตอนนี้เห่อกันมาก
ครับ การศึกษา ครับ
ใช่ไหมเอาละบอกว่าเริ่มที่บ้าน
ครับ
แต่ว่าเด็กจำนวนมากอะคงไม่ได้มีโอกาสเริ่มที่บ้านหรือไม่ได้เข้าการฝึกอบรมหรือมาอ่านหนังสือของครูบิ๊กเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับ
จะแนะนำโรงเรียนยังไงผมให้แนะนำโรงเรียนก่อน
เริ่มที่ตัวชี้วัดก่อน
อืม
โรงเรียนชี้วัดโดยข้อสอบ ต้องสอบอย่างงุ้น ต้องสอบอย่างนี้ ต้องสอบอย่างนั้น มีเรื่องการฟังพูดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี มันวัดยาก อ่ะ เข้าใจนะฮะ พอไม่มีตัวชี้วัดอยู่ในนี้เนี่ย ผมถามว่าโรงเรียนจะทำไหม ถามง่ายๆ มันไม่มีอยู่ในตัวชี้วัด เราก็ทำตามตัวชี้วัด จบ เปลี่ยนระบบตัวชี้วัดใหม่ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง สอง อย่าไปยึดถือกับฝรั่งมาก แนวความคิดผมเนี่ยไม่ได้ยึดอยู่ที่ฝรั่ง
เห็นเลยเห็นเลย
มันเคยมีโปรเจกต์ประมาณว่าต้องเอาฝรั่งมาเยอะๆ จ่ายเงิน
อ่า จ้างประมาณสามหมื่น
ไม่รู้
ห้าหมื่น
ไม่ใช่สาระ สาระคือแนวคิดที่แข็งแกร่ง แล้วมันจะอยู่กับเราไง ผมไม่ได้รังเกียจฝรั่งนะ ต้องการแต่ไม่ใช่อยู่ที่เขาคนเดียว เขาเป็นคนกำหนดทุกอย่าง
อืม
แล้วฝรั่งเนี่ยคุณสมบัติคือ ฝรั่งที่สอนเก่งเข้าใจเรื่องเด็กเนี่ย
มีน้อย
มีน้อยและมีราคาแพง
อืม
ผมถามว่าจะไปอยู่โรงเรียนที่มีอัตราการจ่ายที่ต่ำเขาจะอยู่ไหม
อืม
เขาไม่อยู่ เขาก็ไปอยู่ในโรงเรียนที่สามารถจ่ายเขาได้
อืม
ยิ่งอยู่ในประเทศที่แบบมีความสามารถในการจ่ายสูง เขาก็พร้อมที่จะไปทันที
หรือโรงเรียนที่จะจ่ายสูงก็พร้อมที่จะไปทันที
เอ่อเขาเติบโตด้วยภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษ บางคนก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะ เขามาสอนเขาไม่เข้าใจปัญหาของเรา
ตัวที่สาม อืม
ตัวชี้วัดแนวคิดในการสอน แล้วก็สนับสนุนด้วยครอบครัว โรงเรียนและครอบครัวควรจะไปด้วยกัน
อืม
นะครับ
ผมฟังมาถึงตรงนี้นะถ้าโรงเรียนทั่วไปเริ่มต้น ประหนึ่งเหมือนกับเป็นครอบครัว ครอบครัวแบบครูบิ๊กเนี่ย
ครับ
ผมว่าครูจะเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้เลย
ครับผม
ไปพร้อมๆกับเด็ก
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะค่อยๆไปเพราะครูส่วนใหญ่ก็ก็เรียนเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษมาสิบสองปีพูดง่ายๆแต่ว่าพูดไม่ได้
ครับ
อ่า
ผมอยากจะเปลี่ยนว่า
จะอย่างนั้นไหม
ใช่ไม่ต้องอายได้ไหม ผมยังบอกตลอดว่าผมเป็นคนทำหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษมาหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ผมประกาศทุกครั้งว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ให้พูดไปเลยว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษจะได้ไม่อาย
ใช่ ไม่ต้องอายก็ไม่เก่งไง
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากพัฒนาตลอดเวลา
อืม อืม
พัฒนาไปเรื่อยๆ อ้าว สมมุติคุณพิภพพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ย ช่วยสอนผมด้วยแล้วกัน
คุณผู้ชมคะ ต่อไปนี้การสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกๆ คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เข้าใจหลักในการสอน และมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ลองเปิดใจ แล้วทำตามแนวความคิดเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ ทำหน้าที่เป็นคุณครูที่ดีดูแล้วล่ะก็ เชื่อได้เลยค่ะว่า เด็กๆก็จะเรียนรู้และมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีได้ไม่ยากค่ะ และช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณพิภพธงชัยและอาจารย์สกุลบุญยทัศน์ในช่วงคุยหนัง อดใจรอสักครู่ค่ะ